ชาติเป็นลูกศิษย์วัดพักอาศัยอยู่กับลุงน้าที่วัดหนึ่งที่จังหวัดลำพูนวัดนี้เป็นวัดใหญ่ที่สุดของจังหวัดมีพระเณรมากมายแต่มีพระรูปหนึ่งที่ชื่อหลวงพี่เรืองหลวงพี่รูปนี้รูปร่างสันทัดแต่ผอมบางมากหน้าตาของท่านก็ธรรมดาแต่ว่ามีในตาดุมากเวลาสบตากับท่านไม่อยากจะประสานสายตาด้วยเลยเพราะมีดวงตาที่แข็งกร้าวแล้วก็มีความดุร้ายไม่มีความเป็นมิตรเลยแม้แต่น้อยหลวงพี่เรืองเพิ่งมาอยู่เมื่อตอนเข้าพรรษาพร้อมกับพระเพื่อนของท่านรูปหนึ่งชื่อหลวงพี่คำจันทร์เวลาออกพรรษาหลวงพี่เรืองกับหลวงพี่คำจันทร์จะท่องเที่ยวธุดงค์ไปด้วยกันเท่าที่ชาติสังเกตดูหลวงพี่เรืองไม่ชอบสุงสิงกับใครเลยเช้ามืดก็จะออกไปบิณฑบาตเมื่อกลับมาก็ฉันอยู่แต่ในกุฏิฉันเพียงมื้อเดียวส่วนเวลาที่เหลือตลอดวันท่านจะอยู่แต่ในกุฏินั่งบริกรรมคาถาอาคมของท่านเงียบๆสำหรับหลวงพี่คำจันทร์นั้นแม้ท่านจะเคร่งในการปฏิบัติคือมักจะหลบไปนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมข้างๆโบสถ์หลังเก่าท่านก็จะปฏิบัติอย่างนี้จนดึกดื่นแต่ท่านก็ยังมีอัธยาศัยกับพระเณรอื่นๆแม้แต่ชาติเองท่านก็เคยทักทายบ่อยๆเย็นวันหนึ่งพระเณรที่อยู่กุฏิใกล้ๆกุฏิของหลวงพี่เรืองต่างก็ตระหนกตกใจเพราะมีเสียงเอะอะโวยวายออกมาจากกุฏิหลวงพี่เรืองหลวงพี่เรืองเกิดอาการวิปริตขึ้นในกุฏิของท่านชาติก็เป็นอีกคนหนึ่งที่วิ่งไปดูเหตุการณ์แล้วก็ได้พบกับความน่ากลัวของหลวงพี่เรืองเวลานั้นท่านอยู่กลางห้องกำลังอยู่ในท่าคลานแต่ว่ายกหัวเข่าพ้นพื้นเอี่ยวคอมองซ้ายมองขวาช้าๆพลางสะแยะปากแยกเขี้ยวอีกทั้งยังส่งเสียงขู่คำรามเหมือนเสียงเสือไม่มีผิดในตาของท่านซึ่งกวาดมองพระเณรและเด็กวัดที่มามุงดูด้วยตาขุ่นแดงหลวงพี่เรืองคานถอยหลังไปที่มุมกุฏิซึ่งเป็นห้องโล่งๆใช้สองมือซึ่งกลางนิ้วเกรงเป็นตะขอตะกุยกับพื้นกระดานอย่างแรงพลางขู่คำรามไม่ขาดเสียงบางครั้งก็ทำท่าตะกายจะขึ้นข้างฝาท่าทางของหลวงพี่เรืองเวลานั้นเหมือนเสือมากซึ่งเวลานั้นหลวงพี่คำจันทร์ไม่ได้อยู่ด้วยพวกที่มุงดูเหตุการณ์ก็มีพระหนุ่มๆหลายรูปก็ไม่รู้จะทำยังไงดีการที่หลวงพี่เรืองเป็นอย่างนี้มารู้ทีหลังว่าท่านมีวิชาเสือสมิง เนื่องจากท่านบริกรรมคาถาบูชาเสือเย็นหรือว่าเสือสมิงจนของขึ้นพระรูปหนึ่งก็บอกให้เด็กวัดไปตามหลวงพี่คำจันทร์มาที่น่าจะอยู่แถวหลังโบสถ์เก่าเมื่อเด็กวัดวิ่งไปแล้วหลวงพี่เรืองก็แสดงอาการจะกระโจนออกไปหลังหน้าต่างบรรดาพระหนุ่มจึงรีบเข้าไปจับไว้แต่น่าประหลาดไม่รู้หลวงพี่เรืองไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนสลัดแขนขาที่เดียวพระหนุ่มๆถึงกับกระเด็นกระดอนไปคนละทางคราวนี้พระหนุ่มก็บอกให้พระเณรรูปอื่นๆมาช่วยกันให้หมดมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก รูปก็ถลันเข้าไปจับตัวหลวงพี่เรืองพร้อมกันแต่ละรูปมีร่างกายล่ำสันสูงใหญ่กว่าหลวงพี่เรืองมากแต่หลวงพี่เรืองก็ดิ้นสะบัดตัวอย่างแรงไม่กี่ทีทั้งพระทั้งเณรหนุ่มก็กระเด็นไปคนละทางชาติแทบไม่เชื่อว่าหลวงพี่เรืองจะมีพละกำลังมากมายถึงเพียงนี้ความดุร้ายของหลวงพี่เรืองเพิ่มมากขึ้นดวงตาของหลวงพี่เรืองแดงโชดแล้วก็ส่งเสียงขู่ด้วยความเกรี้ยวกราดยิ่งขึ้นในขณะนั้นเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปคนละคนลักษณะท่าทางที่ลงไปคานยันมือยันเท้ากับพื้นห้องโดยหัวเข่าไม่แตะพื้นเป็นกิริยาของเสือไม่มีผิดยิ่งคำรามด้วยเสียงน่ากลัวก็ทำให้ชารู้สึกสะพรึงจนต้องรีบถอยไปแอบอยู่ข้างฝากุฏิอาศัยว่ามีพระเณรอยู่กันหลายรูปก็เลยไม่ถึงกับฝันเสียเท่าไหร่ในขณะนั้นหลวงพี่คำจันทร์ก็มาถึงพอดีท่านขอทางเข้าไปจนไปยืนอยู่หน้าสุดแล้วขอร้องพระเณรให้ถอยออกไปห่างๆจากนั้นท่านก็เข้าไปแล้วหยิบขวดใส่น้ำมนต์จากย่ามขึ้นมาเทน้ำมนต์ใส่ขันพลาสติกที่ใช้ล้างหน้าบริกรรมคาถาพึมพำคู่หนึ่งแล้วก็เป่าลงไปที่น้ำมนต์สามครั้งหลวงพี่คำจันทร์ถือขันน้ำมนต์ตรงไปยังหลวงพี่เรืองที่กำลังหมอบคลานอยู่แล้วเทรดน้ำมนต์ลงไปที่ศีรษะของหลวงพี่เรืองจนหมดขันทันทีที่น้ำมนต์สัมผัสศีรษะหลวงพี่เรืองก็มีอาการประหนึ่งหมดเรี่ยวหมดแรงกิริยาซึ่งคลานอยู่ก็ทรุดฮวบลงไปกับพื้นนอนหลับตาแน่นิ่งอย่างไม่น่าเป็นไปได้หลวงพี่คำจันทร์ก็หันมาบอกพระเณรว่าเออต้องขอนิมนต์ทุกท่านออกไปก่อนนะหมดเรื่องหมดราวแล้วปล่อยให้ท่านชาตินอนพักสักครู่ตื่นขึ้นมาก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมพระเณรที่เข้ามามุงดูก็เลยทยอยออกจากกุฏิไปส่วนชาตินั้นขออาสาเอาผ้าคีริ้วเช็ดน้ำที่นองพื้นอยู่หลวงพี่คำจันทร์ก็อนุญาตระหว่างที่ชาติเช็ดพื้นอยู่หลวงพี่คำจันทร์ก็เข้าไปประคองกึ่งลากตัวหลวงพี่เรืองให้ขึ้นไปนอนบนเสื่อของท่านแล้วก็ใช้ผ้าอาบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตัวซึ่งเปียกน้ำกิริยาที่หลวงพี่คำจันทร์ที่แสดงต่อเพื่อนเห็นได้ชัดว่าท่านห่วงใยแล้วก็สงสารเพื่อนอย่างจริงใจ หลวงพี่เรืองนอนหลับไปนานเกือบชั่วโมงถึงได้ตื่นพระเณรที่มาเยี่ยมถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านท่านก็ตอบสั้นๆว่าไม่รู้เลยแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกก็เลยไม่มีใครกล้ารบกวนซักถามหลวงน้าของชาติเป็นพระอาวุโสพรรษาที่สุดในคณะท่านเจ้าอาวาสมอบหมายให้ปกครองดูแลพระเณรและก็เด็กวัดในคณะทั้งหมดมีเรื่องหลวงพี่เรืองอารวาสแปลกๆหลวงน้าก็เลยให้ชาติไปเชิญหลวงพี่คำจันทร์มาพบเพื่อสอบถามเรื่องราวเนื่องจากเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ในคณะสงฆ์เมื่อหลวงพี่คำจันทร์มาพบหลวงน้าชาติที่เขารับใช้อยู่ใกล้ๆก็พลอยรับรู้เรื่องราวไปด้วยหลวงพี่คำจันทร์เล่าว่าท่านเป็นคนจังหวัดอุดรธานีบวชในมหานิกายแต่ฝักใฝ่เรื่องปฏิบัติมากกว่าศึกษาทางปริยัติก็เลยออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปเรื่อยๆกระทั่งมาพักที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งอยู่ในเขตจังหวัดลำปางแล้วก็ได้พบกับหลวงพี่เรืองที่นั่นเมื่อถูกอัธยาศัยกันก็เลยได้ชวนหลวงพี่เรืองออกธุดงค์อีกประการหนึ่งที่หลวงพี่คำจันทร์รู้สึกสงสารหลวงพี่เรืองก็คือหลวงพี่เรืองได้รับการถ่ายทอดวิชาเสือเย็นหรือวิชาเสือสมิงมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็พยายามจะถอนวิชานี้ออกจากตัวแต่ก็ทำไม่ได้เมื่อใดที่ควบคุมอาถรรพ์เอาไว้ไม่ได้ก็จะแสดงฤทธิ์ดังที่ปรากฏให้เห็นจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยเอาน้ำมนต์ซึ่งทำเตรียมไว้มาลดที่ศีรษะอาถรรพ์สมิงจึงจะสลายไปแล้วหลวงน้าก็ถามว่าทำไมถึงไปเรียนวิชาไสยศาสตร์ซึ่งเป็นเดรัจฉานวิชาอย่างนั้นล่ะหลวงพี่คำจันทร์บอกว่าเท่าที่หลวงพี่เรืองท่านเล่าให้ฟังเรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นหลวงพี่เรืองยังไม่ได้บวชกำลังเป็นวัยรุ่นและก็สนใจเรื่องคาถาอาคมครอบครัวทำไร่อยู่บนเขาหลวงพี่เรืองได้ไปรู้จักกับกะเหลี่ยงเฒ่าคนหนึ่งกะเหลี่ยงเฒ่าคนนี้ปลูกกระท่อมอยู่ในป่าคนเดียวนานๆกะเหลี่ยงเฒ่าจึงจะออกมาจากป่าเพื่อมาขอมันขอเผือกไปต้มกินหลวงพี่เรืองก็ให้ไปด้วยความสงสารทุกครั้งที่กะเหลี่ยงเฒ่ามาหาหลวงพี่เรืองแกจะหิ้วเนื้อสดๆมาฝากเสมอเป็นเนื้อเก้งบ้างเนื้อกวางบ้างหรือบางคราวก็เป็นเนื้อหมูป่าหลวงพี่เรืองเลยถามกะเหรี่ยงเฒ่าว่าพ่อเฒ่าเอาอะไรไปล่าสัตว์ไม่เห็นมีอาวุธอะไรเลยกะเหรี่ยงเฒ่าก็ไม่ยอมตอบเฉยฉายไปพูดเรื่องอื่นในระยะหลังๆมีข่าววัวควายของชาวบ้านถูกเสือโคร่งตัวใหญ่ลากเอาไปกินทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเสือมากเนื่องจากป่าแถบนี้ไม่เคยมีปรากฏเสืออาละวาดเลยในเวลาเดียวกันที่กะเหรี่ยงเฒ่าออกมาหาหลวงพี่เรืองก็จะมีเนื้อสดมาฝากเสมอ หลวงพี่เรืองก็ถามเอาเนื้อมาจากไหนกะเหรี่ยงเฒ่าก็ตอบว่าพวกของแกแบ่งให้ก็เลยเอามาฝากต่อต่อมากะเหรี่ยงเฒ่าบอกหลวงพี่เรืองว่าแกมีวิชาอาคมดีอยากจะถ่ายทอดให้กับหลวงพี่เรืองเพราะถ้าไม่มีใครสืบต่อวิชานี้วิชาก็จะสูญหายไป หลวงพี่เรืองมีนิสัยชอบแนวนี้อยู่แล้วก็ยินดียอมเป็นศิษย์รับการถ่ายทอดวิชาดังกล่าวแต่เมื่อถามกะเหรี่ยงเฒ่าว่าวิชานี้มีคุณวิเศษด้านใดแกกลับไม่ยอมบอกตรงๆตอบแต่เพียงว่าเรียนสำเร็จเมื่อไหร่ก็รู้เองนับตั้งแต่วันนั้นกะเหรี่ยงเฒ่าจะมาพบหลวงพี่เรืองทุกๆเจ็ดวันเพื่อสอนคาถาอาคมโดยจะบอกคาถาทีละบทซึ่งต้องใช้ความทรงจำอย่างดีหลวงพี่เรืองใช้เวลาเรียนคาถาประหลาดจากกะเหรี่ยงเฒ่าอยู่นานถึงสองเดือนเต็มจึงได้เรียนจบในวันที่กะเหรี่ยงเฒ่ามาสอนคาถาบทสุดท้ายก็ได้นำเนื้อสดมาด้วยชิ้นหนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็ให้หลวงพี่เรืองกินเข้าไปโดยบอกว่าถ้าไม่กินเนื้อชิ้นนี้ให้หมดความขลังและคุณวิเศษในคาถาอาคมจะไม่สำฤทธิ์ผลหลวงพี่เรืองก็ยอมกินกะเหรี่ยงเฒ่าเห็นหลวงพี่เรืองกินเนื้อจนหมดก็ยิ้มแย้มเบิกบานด้วยความดีใจแล้วก็บอกว่านับจากนี้ไปสูคือผู้สืบเชื้อสายไปจากข้าวิชาของข้าจะไม่สูญหายไปจากโลกนี้แล้วหลังจากที่หลวงพี่เรืองท่องคาถาอาคมที่กะเหรี่ยงเฒ่าสอนจนจำขึ้นใจหลวงพี่เรืองก็มักจะปลีกตัวเข้าไปในป่าแล้วก็ท่องคาถาที่มีความยาวครั้งละร้อยแปดคาบการท่องคาถาวนเวียนซ้ำซากนับร้อยครั้งเช่นนี้เท่ากับเป็นการสร้างสมาธิให้กล้าแข็งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปหลายเดือนหลวงพี่เรืองรู้สึกว่าได้ถูกอาถรรพ์ของอาคมเสือสมิงครอบงำเพราะว่าเกิดความลุ่มหลงอยากจะบริกรรมคาถานี้อย่างงมงายเวลาอำนาจของอาคมแสดงอานุภาพจะรู้สึกเหมือนพละกำลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างประหลาดพร้อมกันนั้นก็อยากจะกินเนื้อสดๆที่ชุ่มไปด้วยเลือดอย่างหิวกระหายซึ่งความรู้สึกอย่างหลังทำให้หลวงพี่เรืองอยากจะเลิกบริกรรมคาถานี้แต่ก็ทำไม่ได้กลายเป็นว่าคาถาอาคมมีอำนาจเหนือการบังคับของตนไปซะแล้วระหว่างที่หลวงพี่เรืองกำลังหลงไหลในคาถาอาคมของกะเหรี่ยงเฒ่าชาวบ้านแถบชายป่าก็กำลังเผชิญกับความหวาดกลัวกับเสือโคร่งตัวใหญ่เพราะว่ามันได้กลายเป็นเสือกินคนไปแล้วชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าก็ถูกเสือจู่โจมสังหารไปแล้วถึงสองคนผู้เคราะห์ร้ายรายล่าสุดเป็นเด็กเอาวัวไปเลี้ยงที่ชายทุ่งคราวนี้เสือกินคนได้ออกมาจากป่าบุกเข้าตะปบกัดเด็กจนตายคาที่สภาพศพเด็กเลี้ยงวัวน่าสยดสยองพอยับเยินไปทั้งตัวแต่แปลกที่สุดที่ไม่มีร่องรอยถูกเสือกัดกินคล้ายๆกับเสือต้องการฆ่าด้วยความคุ้มข้างเท่านั้นชาวบ้านที่เป็นพรานก็เลยวางแผนล่อเสือให้เข้ามาติดกับโดยนำลูกวัวไปผูกไว้ที่ชายป่าแล้วก็ผูกห้างบนต้นไม้ใกล้ๆกับที่ผูกลูกวัวตัวนายพรานก็ปีนขึ้นไปอยู่บนห้างเมื่อค่ำมืดลงลูกวัวก็ส่งเสียงร้องเรียกหาแม่ดังลั่นป่า เสียงร้องของลูกวัวเย้ายวนให้เสืออดใจไม่ได้ตอนดึกคืนนั้นเสือก็ตรงมาที่ลูกวัวเมื่อเสือโดดเข้าตะปบลูกวัวพรานซึ่งจ้องปืนคอยยิงอยู่แล้วก็ลั่นไกทันทีกระสุนถูกเข้าที่สำคัญแต่เสือไม่ตายคาที่บาดเจ็บกระเซาะกระเซิงหนีไปพรานไม่กล้าลงจากห้างเวลากลางคืนก็คอยอยู่จนเช้าพอฟ้าสางแล้วจึงลงมาตามพรรคพวกออกตามรอยเลือดของเสือบาดเจ็บไปทันทีพวกพรานตามไปไม่นานก็พบกับสิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือสุดทางที่รอยเลือดหยดเรี่ยราดไปแทนที่จะพบซากเสือนอนตายอยู่กลับกลายเป็นกะเหรี่ยงเฒ่านอนสิ้นใจตายในสภาพเปลือยกายทั้งตัวที่หน้าอกมีแผลถูกยิงทะลุออกสีข้างและที่ทำให้ผู้พบเห็นตกตะลึงก็คือตลอดร่างของกะเหรี่ยงเฒ่ามีรอยจางๆเหมือนลายเสือพาดตลอดตัวข่าวกะเหรี่ยงเฒ่าที่กลายเป็นเสือสมิงกินคนได้แพร่ออกไปเมื่อหลวงพี่เรืองรู้ข่าวนี้ก็ตกใจและก็หวาดกลัวขึ้นมาทันทีพอเพิ่งแน่ใจว่าวิชาอาคมที่กะเหรี่ยงเฒ่าได้ถ่ายทอดไว้ให้ตนก็คือวิชาเสือสมิงหรือวิชาเสือเย็นนี่เองแม้จะรู้ความจริงอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนื่องจากวิชาอาถรรพ์นี้ได้เข้าครอบงำตนเองไม่สามารถสลัดออกไปได้หลวงพี่เรืองจึงตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุหวังจะได้บารมีของคุณพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองตนให้พ้นจากอำนาจวิชาชั่วร้ายนี้แต่ถึงจะครองผ้ากาสาวพัสเป็นพระภิกษุหลวงพี่เรืองก็รู้ว่าอาถรรพ์ของวิชาเสือสมิงยังคงอยู่แล้วก็มีอำนาจเหนือจิตใจจนไม่อาจจะต้านทานได้หลวงพี่เรืองก็เลยออกธุดงค์ไปเพียงลำพังเนื่องจากไม่ต้องการให้พ่อแม่ญาติพี่น้องตลอดจนชาวบ้านรู้ว่าตัวเองมีวิชาเสือสมิงระหว่างที่เดินธุดงค์ไปตามป่าเขาแนวไพรได้แวะเข้าไปพักที่สำนักสงฆ์ที่ว่านี้ก็บังเอิญได้พบกับหลวงพี่คำจันทร์ซึ่งกำลังเดินธุดงค์เช่นเดียวกันและก็เข้าไปพักที่สำนักสงฆ์แห่งเดียวกันเมื่อพูดคุยเป็นที่ถูกอัธยาศัยหลวงพี่เรืองก็เล่าเรื่องที่เรียนวิชาเสือสมิงมาให้หลวงพี่คำจันทร์ฟังเมื่อหลวงพี่คำจันทร์ได้รับฟังก็รู้สึกสงสารและเห็นใจจึงได้ร่วมเดินทางไปกับหลวงพี่เรืองเพื่อจะได้ช่วยเหลือเพราะในระยะหลังๆหลวงพี่เรืองเกิดอาการคลุ้มคลั่งบ่อยๆซึ่งหลวงพี่เรืองจะทำน้ำมนต์แก้ฤทธิ์อำนาจวิชาเสือสมิงใส่ไว้ในขวดเมื่อเกิดอาการคลุ้มคลั่งก็จะให้หลวงพี่คำจันทร์ใช้น้ำมนต์ลดที่ศีรษะอาการดังกล่าวก็จะหายไปเรื่องราวของหลวงพี่เรืองซึ่งหลวงพี่คำจันทร์ได้เล่าให้หลวงน้าฟังมีอยู่แค่นี้ซึ่งหลวงน้าก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้หลวงพี่คำจันทร์ก็กราบเรียนหลวงน้าในตอนท้ายว่ากระผมกับพระเรืองพยายามสืบหาผู้มีวิชาไสยศาสตร์ชั้นสูงเพื่อจะขอร้องให้ท่านถอนวิชานี้ออกไปจากตัวหลวงพี่เรืองสักทีเดินธุดงค์ไปทั่วก็ยังไม่พบผู้ใด ที่รู้วิธีถอดถอนอาถรรพ์วิชาเสือสมิงได้ตั้งใจว่าออกพรรษาแล้วจะลองข้ามชายแดนเข้าไปทางเขมรอาจจะมีวาสนาได้พบกับอาจารย์เก่งๆสักคนตลอดระยะเวลาสามเดือนที่เข้าพรรษาหลวงพี่เรืองอาละวาดเพียงครั้งเดียวจนกระทั่งออกพรรษาแล้วหลวงพี่เรืองกับหลวงพี่คำจันทร์ก็ออกธุดงค์ไปด้วยกันอีกเวลาผ่านไปถึงสามปีชาติตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นม หกยังอาศัยอยู่กับหลวงน้าเหมือนเดิมเข้าพรรษาปีนั้นหลวงพี่คำจันทร์ได้ย้อนกลับมาที่วัดอีกครั้งเพื่อมาขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสจำพรรษาแต่มาคราวนี้ไม่มีหลวงพี่เรืองมาด้วยหลังจากหลวงน้าจัดหากุฏิให้เข้าพักเรียบร้อยแล้วชาติก็เข้าไปหาและขอรับใช้ท่านเนื่องจากท่านเป็นพระอาคันตุกะและก็เคยรู้จักสนิทสนมกันมาก่อนเมื่อชาติถามถึงหลวงพี่เรืองว่าทำไมไม่มาด้วยกันหลวงพี่คำจันทร์ก็มีหน้าสลดลงและก็ตอบว่าหลวงพี่เรืองมรณภาพแล้วชาติแล้วหลวงพี่คำจันทร์ก็เล่าเรื่องของหลวงพี่เรืองให้ฟังว่าเมื่อออกธุดงค์ไปด้วยกันในปีนั้นก็ขึ้นไปทางอีสานแล้วก็แสวงหาผู้มีวิชาเพื่อจะมาขอให้ถอนวิชาเสือสมิงให้ออกไปจากตัวหลวงพี่เรืองและก็ได้พบผู้มีวิชาคนหนึ่งแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ท่านฟังเมื่อท่านทราบว่ากะเหรี่ยงเฒ่าเอาเนื้อสดให้หลวงพี่เรืองกินท่านก็ว่าคงจะแก้ยากซะแล้วเพราะว่าเนื้อสดนั้นคงจะเป็นเนื้อคนตายที่กะเหรี่ยงเฒ่ากลายเป็นเสือไปฆ่ามาทำให้อาถรรพ์ของอาคมฝังลึกเข้าไปข้างในเข้าไปอยู่ในเลือดเนื้ออยากจะถอนออกไปได้ง่ายๆท่านก็แนะนำว่าให้ลองข้ามไปทางเขตเขมรเสาะหาผู้ที่มีวิชาสูงกว่าท่านให้ช่วยแก้ไข ระหว่างกำลังเดินทางเข้าไปในแผ่นดินเขมรวิชาเสือสมิงก็แสดงฤทธิ์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆหลวงพี่เรืองพยายามใช้อาคมสะกดยังไงก็เอาไม่อยู่น้ำมนต์แก้อาถรรพ์แทบจะหมดอานุภาพทำให้หลวงพี่เรืองทุกข์ใจมากและที่ร้ายที่สุดก็คือเวลาอำนาจอาคมวิชาเสือสมิงเข้ามาครอบงำหลวงพี่เรืองมีความรู้สึกคุ้มข้างอยากจะสังหารหลวงพี่คำจันทร์ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของท่านและก็กัดกินแทบจะระงับเอาไว้ไม่ได้หลวงพี่เรืองเคยบอกว่าท่านจะไม่ยอมให้เกิดอันตรายแก่หลวงพี่คำจันทร์อย่างเด็ดขาดคืนหนึ่งขณะเดินข้ามภูเขาสูงแต่ก็ยังข้ามไม่พ้นก็เลยต้องหยุดพักปักกดบนสันเขาใกล้กับเหวลึกกลางดึกคืนนั้นอาถรรพ์วิชาเสือสมิงก็เข้าครอบงำหลวงพี่เรืองอีกหลวงพี่เรืองคุ้มข้างอารวาสด้วยท่าทางของเสือหลวงพี่คำจันทร์ใช้น้ำมนต์แก้แต่แก้ยังไงก็เอาไม่อยู่ก่อนที่หลวงพี่เรืองจะเข้าทำร้ายเพื่อนรักของท่านความรู้สึกตัวที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดทำให้ท่านตัดสินใจ ยุติความเลวร้ายลงโดยการวิ่งไปที่ขอบเหวลึกและกระโดดลงไปทันทีตอนเช้าหลวงพี่คำจันทร์พยายามไต่ลงไปที่ก้นเหวก็ไปพบว่าหลวงพี่เรืองมรณภาพไปแล้วในสภาพกระดูกหักไปทั้งตัวที่น่าอัศจรรย์ก็คือตลอดลำตัวมีรอยปูดนูนออกมาเหมือนกับลายเสือไม่มีผิดแสดงว่าครั้งนี้อาถรรพ์ของวิชาเสือสมิงแผ่อานุภาพถึงขั้นสูงสุดหากหลวงพี่เรืองไม่ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองเสียก่อนก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันบางทีชีวิตของหลวงพี่คำจันทร์ก็อาจจะถึงวาระสุดท้ายก็ได้นับตั้งแต่นั้นมาหลวงพี่คำจันทร์ก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ตลอดในเพศบรรพชิตของท่านจนสิ้นอายุขัย